ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Thailand Connect นะครับวันนี้วันศุกร์ฮะ ก็มาก่อนเวลานิดนึงนะครับเดี๋ยวมีภารกิจกันนะครับสำหรับ ในช่วงเย็นๆต้อนรับคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางออนไลน์ทุกท่านนะครับทั้ง YouTube Facebook และ TikTok นะฮะวันนี้ผมเสกสมแจ้งจิตไม่ได้มาคนเดียวนะครับ พบกับพี่ชูชูวัฒน์ ฤกษ์ศิริสุขครับอ่ะพี่ชูออนไลน์เข้ามาครับสวัสดีครับพี่ชูครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมาก
ครับ
นะ
ฮะ
วันศุกร์แบบนี้แหละฮะ
ครับ
เรื่องการเมืองที่หลายคนติดตามเป็นไงบ้างพี่งบ
ฮะ
อภิปรายงบ2วันแล้ว เนื้อหาเข้มข้นพอสมควร
ครับ ครับวันนี้ก็น่าจะถึงสักเที่ยงคืนแล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะจบสักหัวค่ำหน่อย
ครับ
นะก็4 วัน คนละประมาณ20 ชั่วโมงสองฝ่ายเนาะก็ แบ่งกันไปซึ่งโดยรวมแล้ว ถามคุณเสกก่อนดีกว่า <laughs> เป็นยังไงบ้างโดยรวม
คือ
ไม่
อันนี้เท่าที่ผมติดตามมานะพี่ คือเรื่องของงบเนี่ย
อ่าฮะ
ฝ่ายค้า เอาฝ่ายรัฐบาลก่อนฝ่ายรัฐบาลก็ เข้าใจเรื่องของการในการจัดทำงบแต่ทีนี้ว่าถ้าถามข้อมูลของฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็แย้งแบบมีเหตุมีผลอันนี้น่าสนใจแต่ว่าประเด็นเมื่อวานที่ค่อนข้างถูกจับตามามาก
ฮะ
กลายเป็นว่า คนจับตาไปที่งบสภาพี่
ครับผม อันนี้เพราะว่าคุณพิเชษฐ์เปิ
<laughs>
ดจากคลิปของคุณไอติม
ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วก็คุณพิเชษฐ์ซึ่งก็เป็นประธานเนาะก็ใช้ไม่ค่อยเห็นเนาะไม่ค่อยเห็นภาพของประธานสภาแล้วก็อภิปรายยาวเลยถึงเหตุผลว่าทำไมสภาจึงต้องมีอะไรซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้มันก็เป็นประเด็นที่ทุกคนก็ร้องระงมกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะเดือนที่แล้วก็งบสภาที่เขาจะทำไว้สำหรับ
อืม อืม ครับ อืม อืม
renovate จริงๆส่วนหนึ่งอ่ะมันเป็นแค่ renovate เรื่อง renovate ก็คือการตกแต่งใหม่เนาะการ
อืม ปรับปรุงใหม่
ซ่อมแซมบำรุงรักษาปรับปรุงแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นส่วนที่สร้างขึ้น
อืม
ต่อเขาเรียกอะไร สร้างจากที่ไม่เคยได้สร้าง
ครับ
สร้างใหม่
อืม อืมอืม
อย่างที่จอดรถเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เขามีแผนอยู่แล้วที่จะสร้าง
อืม
แล้วยังไม่เคยมีงบที่จะสร้าง
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยงบปกติแล้วถ้าให้มันถูกกฎหมายเนี่ยมันจะต้องประมาณ 7-8 พันคัน
อืม
แต่ปรากฏว่ามันทำได้แค่ 3,000 คัน
ครับ
แล้วก็รองบก้อนใหม่มาเติมซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ถือว่ารีโนเวทแต่ก็ถือว่า
อืม
ออกแบบมาไม่สมบูรณ์ตั้งแต่ต้นแล้วก็จะ
อืม
มาขยายทีหลังซึ่งถามว่าเรื่องที่จอดรถจอดราเนี่ยมันจำเป็นไหมใครที่เคยไปสภา
อ่าใช่
ไม่ว่าจะเป็นสสโดยตรงสวโดยตรงหรือเป็นเจ้าหน้าที่โดยตรงเนี่ยใครที่เข้าได้รับเชิญไป ให้การหรือว่าอะไรในชั้นกรรมาธิการอะไรก็ตามเนี่ยนะก็จะรู้ว่าที่จอดรถมันโออัตคัดขัดสน
อืม อืมใช่
พูดง่ายที่นู่นเนี่ยแบบขับเข็นรถชนท้ายกันเนี่ยแทบจะเรียกว่าไม่ถือสา
อืม
กันไปแล้วเพราะมันแน่นมาก
ใช่
เพราะฉะนั้นเอาก็ฝ่ายค้านเขาก็เปิดประเด็นนี้ในงบประมาณใช่ไหมฝ่ายรัฐบาลก็ฝ่ายสภาดีกว่าอย่าเรียกว่าฝ่ายรัฐบาลเลยเพราะว่าเป็นประธานสภาก็ทำหน้าที่เป็นกลางในการดำเนินการประชุมเป็นหลักแล้วก็บริหารกิจการสภาเขาก็รู้สึกว่ามันในแง่ของการบริหารสภาเนี่ยเขาก็จำเป็นที่จะต้องทำเรื่องนี้นี่อันนี้บอกก่อนเลยว่า
ครับ อืม
มันมีความจำเป็น
ครับ
<laughs> เพียงแต่ว่าฝ่ายค้านเขาบอกว่าทำไมไม่เอาคนผิดมารับผิดชอบก่อนที่ออกแบบหรือทำให้มันเหลือที่จอดรถแค่
อืม
3,000 คันที่แทนที่จะเป็น 7,000 คันเอามารับผิดชอบก่อนคำถามก็คือผมดูมันก็ เข้าใจนะว่าเป็นความเจ็บแค้นหรือรู้สึกว่า ทำไมมันถึงต้องไปเพิ่มงบในส่วนนี้อีกแต่ว่า
อืม
แต่จะเอายังไงอ่ะมัน ที่จอดรถมันไม่พอจริงๆมันไม่พอจริงๆแล้วการไปเพิ่มเติมทีหลังสร้างที่จอดรถใหม่ทีหลังเนี่ย
เออใช่ อืม
มันยาก
อืม
แล้วมันก็แพง
ครับ
4,000 ล้านอ่ะสำหรับแค่ที่จอดรถอย่างเดียวอ่ะมันก็แพงจริง
เออ ครับ
แต่ถามว่าจะขยับขยายไปอย่างอื่นไหมมันก็ต้องไปว่ากันทั้งระบบอ่ะตั้งแต่ต้นแหละว่าทำไมถึงไม่ทำให้มัน
อืม
ถูกกฎหมายเรื่องจำนวนรถกับจำนวนคนใช้สถานที่ให้มันถูกต้องเสียตั้งแต่ต้นแต่ถามว่า
อืม ครับ อืม อืม
มาถึงวันนี้เนี่ย เรื่องเอาผิดก็ต้องไปเอาผิดถ้ามันผิดกฎหมายออกแบบสภามันผิดกฎหมายก็ต้องไปเอาผิดแต่ถามว่าความจำเป็นต้องใช้มันก็ต้องมีอ่ะเพราะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องเห็นใจทั้งสองฝ่าย
อืม ครับ
ซึ่ง ลักษณะแบบนี้ปรากฏอยู่ในการอภิปรายในหลายๆเรื่องหลายๆประเด็นเป็นเรื่องคนละทฤษฎีคนละวิธีคิด
อืม ครับ
มองโลกความฝันมองโลกความเป็นจริงมองโลกอุดมคติกับมองโลกที่เป็นไปได้เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการเถียงกันแบบนี้ในการอภิปรายในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาซึ่งถามว่าสร้างสรรค์ไหมสร้างสรรค์
อืม ครับเออใช่
เพียงแต่ คนดูหรือคนชมหรือประชาชนทั่วไปในฐานะที่ผู้เฝ้ามองสภาซึ่งใช้เงินภาษีเราเนี่ยเราก็อาจจะต้องตระหนักว่ามันอาจจะไม่ได้แปลว่าถูกหรือผิด
อืม
มันเพียงแต่เป็นวิธีคิดวิธีมองวิธี อยู่วิธีต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมุมมอง
อืม
ต่างคนต่างผลประโยชน์เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องผิดเรื่องถูกต้องบอกอย่างนี้ก่อน
ครับ
ส่วนใหญ่แล้ว ฝ่ายค้านตั้งคำถาม ฝ่ายรัฐบาลตอบ
อืม
มันฟังได้ทั้งคู่มันฟังได้ทั้งคู่มันอยู่ที่มุมมองว่าฝ่ายปฏิบัติเป็นยังไงฝ่ายที่ตรวจสอบเป็นยังไง
ครับ อืม อืม
โดยภาพใหญ่เพราะฉะนั้นในภาพใหญ่แล้วผมคิดว่าการอภิปรายคราวนี้ค่อนข้างโอเคสร้างสรรค์
อ่า ครับ
ออกไปในทางเมื่อมันสร้างสรรค์เนาะ
อืม
มันเลยออกไปในทางจืดชืดอยู่พอสมควร
ครับ อีกหนึ่งงบ
งั้น
อีกหนึ่งงบอีกหนึ่งโครงการที่ได้รับความสนใจคือกรณีของกระทรวงคมนาคม
ครับ
ฝ่ายค้านกับอภิปรายเรื่องของงบที่มีการจัดทำเนี่ยมันมีการเอื้อประโยชน์อะไรกับใครหรือไม่โดยเฉพาะ ถนนบางเส้นทาง ที่เขายกตัวอย่างถนนบางเส้นทางมัน ก็ยังดีๆอยู่อะแต่มีการนำงบไปทำ
อันนี้เป็นเคสคลาสสิกที่มันเกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัย
อืม
ใช่ไหมบางเคสเนี่ยมันก็บางกรณีเนี่ยมันก็เป็นถ้าจำได้นะสัก
ใช่
30-40 ปีที่แล้วเนี่ยมันมีสมญานามที่เขาเรียกถนนเลยว่าคือถนน “ควายเดิน” ก็คือสร้างลงทุนสร้างแต่ไม่มีคนใช้เลย
อ่า ครับ
ไม่มีรถราผ่านอะไรเงี้ยนะก็คือมันเป็นการตั้งอยู่บนสมมติฐานที่ว่า สักแต่สร้าง
อืม
ไม่ได้ดูเลยว่ามันมีผลตอบแทนเท่าไหร่หรือมันได้ประโยชน์โพดผลอะไรต่อประชาชนไหมหรือมีคนใช้ไหมหลักๆแล้วก็คือว่าหวังเอางบเข้าไปแล้วก็ไปกินเงินทอนกินหัวคิวกิน
ครับ อืม
สารพัดกินค่าคอมหลักๆมันก็จะเป็นการตั้งคำถามอยู่บนฐานแบบนี้แต่ว่าในทางถ้าเรามองในแง่วิธีคิดของการบริหารเนี่ยบางคนเขารู้สึกว่าแน่นอนละฮะเขาก็อยากจะสร้างผลงานในพื้นที่
อืม อืม
อันนี้เป็นเรื่องปกติแต่สร้างผลงานในพื้นที่แล้วเป็นประโยชน์ต่อประชาชนไหมหรือเผาผลาญทรัพยากรเผาผลาญภาษีอากรของประชาชนไหมอันนี้เป็นเรื่องต้องตรวจสอบใช่ไหมอันนี้จริงๆแล้วมันก็จะมีหน่วยงานที่ตรวจสอบก็คือนอกจากฝ่ายค้านในเวทีสภาแล้วมันก็จะมีสตง.เรื่องความคุ้มค่าแต่บางคนเนี่ยเขาก็ในเชิงนึงก็คือเขาคิดวิธีคิดของเขาคือว่าถ้าไม่สร้างถนนไปความเจริญจะไปได้ยังไงเพราะฉะนั้นเมื่อเริ่มต้นสร้างถนนเนี่ยมันไม่ได้พูดถึงเรื่องความคุ้มค่าแต่มันเป็นเรื่องการคาดหมายความคุ้มค่าในอนาคต
อืม อ่า อืม อืม
เช่น ในวันที่เราสร้างถนนเส้นเราวันที่เราสร้าง ราชดำเนิน8เลนในสมัยรัชกาลที่5นะ
ครับ
คนก็ร้องระงมเหมือนกันว่าจะสร้างทำไม
อ่า
รถราไม่มีเลยใช่ไหมแต่หลังจากนั้นมันก็เจริญขึ้นเจริญขึ้น
อืม
โมเดลการพัฒนาแบบนี้มันก็เป็นเรื่องเป็นปกตินั่นแหละปกตินี่แหละเพียงแต่ว่าใช่มันต้องดูเรื่องความคุ้มค่ามันต้องดูการประเมินการคาดการณ์ในอนาคตและความเป็นไปได้ซึ่งจริงๆมันมีหลักวิชาการในการคิดคำนวณอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามีข้อมูลเพียงพอไหมในหน้างานที่รัฐมนตรีจะตอบ
อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจสองฝ่ายอย่าเพิ่งไปฟันธงว่ามันจะเกิดเพราะทุจริตอะไรอย่างเดียวมันมีบางทีเป็นเรื่องวิธีคิดด้วยไม่ได้แปลว่าไม่ได้แปลว่าไม่มีการทุจริตในทุกกรณีเนาะ
ครับ อืม
มันอาจจะมีบางกรณีที่ไม่ได้ประเมินความคุ้มค่าเลยแต่มันมีบางกรณีที่คิดว่ามันเป็นการลงทุนเพื่ออนาคต
ครับ อืม
ก็ต้องเปิดทางให้กับวิธีคิดที่หลากหลายแล้วก็ใช้กระบวนการตรวจสอบหลังจากนั้นก็ตรวจสอบไปดูว่ามันมีความคุ้มค่าไม่มีความคุ้มค่าอย่างไรก็แล้ว
ครับ
ก็ใช้การเมืองนี่แหละอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือให้ประชาชนเป็นคนตัดสินว่าเฮ้ยถ้าถนนสร้างไปไม่มีใครได้ประโยชน์เลย
อืม อืม
เดี๋ยวคราวหน้าเขาก็จะไม่ได้รับการเลือกตั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นโดยปกติแล้ว คนที่เขาอยากเอาเงินเอาโครงการเข้าในพื้นที่ของเขาเนี่ยเขาจะกังวลเรื่องพวกนี้อยู่แล้วว่าก็กลัวสอบตกเพราะฉะนั้นโดยประชาธิปไตยเนี่ยมันมีระบบการตรวจสอบของมันเพียงแต่ผมอยากจะชี้ให้เห็นว่ามันไม่ได้แปลว่ามันมีวิธีคิดเดียว
อืม ครับ อืม
ฮะ ก็แค่นั้น
อีก
ครับ
อีกอีก
นี่ก็เป็นเรื่องคมนาคม
อีกกระทรวงหนึ่งก็น่าสนใจเพราะว่า ข้อมูลของฝ่ายค้านก็ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะงบของกลาโหมพี่
ครับ
อืม
งบของกลาโหมเนี่ยมันเป็นจริงๆมันไม่ได้เป็นอะไรที่เกินความคาดหมายเพราะว่าถ้าเถียงกันเรื่องที่คุณชยพลพูดเรื่องฟรีเกตหรือเรือดำน้ำใช่ไหมฮะ
อืม อ่าใช่ อืม
เรื่องเรือดำน้ำเนี่ยมันถูกมัดมือมัดปากกันอยู่แล้ว
อ่าใช่
เนื่องจากว่ามันมีการโอนเงิน 2-3 งวดเข้าไปที่ผู้สัญญาคนที่จะส่งมอบเรือดำน้ำใช่ไหมก็คือพูดง่ายๆว่าจีนนี่แหละ
อืม
เรือสร้างเรือดำน้ำเนี่ยก็เป็นการวางมัดจำไปแล้วจ่ายเงินตามงวดไปแล้วแต่ปรากฏว่ามันเกิดเหตุเกิดขึ้นเพราะว่า เครื่องยนต์เรือดำน้ำของเยอรมันนี้ตามสเปคที่เราผูกสัญญากันไว้เนี่ย
อืม
เขาให้ไม่ได้
อืม
ทางเยอรมันไม่ยอมใช่ไหมเพราะนั้นจีนก็เลยบอกว่าขอเปลี่ยนเป็นเครื่องเรือเครื่องจีนแทนซึ่ง
อืม
มัน ยังไม่มีประเทศไหนใช้มั้งรู้สึกอาจจะมีปากีสถานที่เริ่มใช้แล้ว
อืม ใช่
ซึ่งตรงนี้ถามว่ามันเป็นเรื่องที่ค้างเก่ามาตั้งแต่สมัยประยุทธ์ละก็ค้างคากันมาเรื่องเรือดำน้ำทีนี้เรื่องเรือฟริเกตเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องเรือฟริเกตเนี่ยมันเป็นแผนยุทธศาสตร์ว่าเราจะเอาเข้ามาหลังจากนั้นเราจะสร้างเป็นผู้ง่ายผลิตเอง
อืม อืม
เราจะผลิตเองเพราะฉะนั้นการนำเข้ามาหนึ่งลำสองลำมันก็อาจจะมีประโยชน์ในแง่ที่ว่าจะเอาขึ้นมาเพื่อจะ ต่อยอดสำหรับการผลิตเอง
อืม
ซึ่งคราวนี้งบที่มันมีจำกัดและงบเรือดำน้ำที่มันผูกพันอยู่เนี่ย มันก็เลยทำให้ซื้อเรือฟริเกตได้หนึ่งลำแทนที่จะได้
อืม
2-3 ลำตามที่แผนที่ว่าไว้ซึ่งก็โดนฝ่ายค้านท้วงติงแต่ถามว่า อันนี้ก็ต้องบอกว่า แม้ว่ามันจะเป็นไปตามยุทธศาสตร์ว่าเราอยากจะผลิตเรือรบอย่างฟริเกตเองแต่ถามว่าณวันนี้เนี่ยเงินมันไม่พอจะให้ทำยังไง
ครับ อืม
ใช่ไหมเงินมันไม่พอจะให้ทำยังไงจะให้ไปให้ยกเลิกเรือดำน้ำมันก็ไม่ได้
อืม ใช่
เข้าใจไหมมันไม่งั้นมันจะเสียค่าโง่หรือเสียฟรีๆ
ใช่ เออ อืม
มันก็อยู่ในภาวะที่รัฐบาลก็ต้องมารับกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นในอดีตนั่นแหละ
คือ คือผมสงสัยว่าไอ้เรื่องเรือดำน้ำเนี่ยทำไมไม่ทำให้มันจบในรัฐบาลก่อนนู้น
ก็แรงต้านมันเยอะแรงต้านมันเยอะแล้วมันก็อยู่ในกระบวนการต่อรองใช่ไหมจริงๆรัฐบาลนี้ก็มีความพยายามที่จะไปคุยกับทางเยอรมนีแล้วว่า
อืม อืม
ขอเครื่องยนต์เถอะใช่ไหมก็เมื่อเดือนที่แล้วที่คุณภูมิธรรมไปเยอรมนีก็คุย
อืม อืม
ตามข่าวก็คือมีการคุยเรื่องนี้แต่ก็ไม่สำเร็จนะฮะก็ไม่สำเร็จเรื่องนี้ทางเยอรมนีเขาไม่ยอมนะฮะเพราะเขาถือว่าเรือเครื่องยนต์นี้มันไม่ได้สำหรับเอาให้จีนไปทำขาย
อืม อืม อืม
นะฮะ
อืม
ก็ ลำบากแล้วฮะเรื่องนี้ยังไง ก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปแหละฮะ
คือ
ไม่รู้อ่ะก็เรียกอะไรผีถึงป่าช้าละศัพท์โบราณ
คือสุดท้ายแล้วพี่ถ้าเราพูดถึงเรือดำน้ำเนี่ยสุดท้าย สมมติถ้าไม่ได้ซื้อเนี่ย คนกลับมาด่าเพื่อไทยอีกนะ ทั้งที่ไม่ได้เป็นคนผูกปัญหาไว้นะ
ใช่ ก็เป็นรัฐบาลเนี่ยฮะ
เออ
ถ้าเราไปโยนให้ฝ่ายบอกก็คุณเป็นรัฐบาลนะคุณอยากเป็นรัฐบาลคุณก็ต้องแก้ปัญหาใช่ไหมมันก็
เออ โอ้
แต่ก็ต้องเข้าใจว่าใช่รัฐบาลนี้ไม่ได้เริ่มต้นไม่ได้สร้างปัญหาแต่ต้องมาแก้ปัญหาในฐานะที่ต้องในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีและคุมกลาโหมด้วยเพราะนั้นเพื่อไทยก็ต้องรับไป
อืม อืมครับ
ทีนี้มันก็จะมีอย่างเรื่องกลับไปเรื่องคมนาคมนิดหน่อยก็คือมีเรื่องรถไฟฟ้าใช่ไหมซึ่งก็ปรากฏว่า
อืม อ่าใช่
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวอภิปรายเนาะมันอภิปรายงบเนี่ยมันจบไปแล้วมันอยู่ระหว่างการอภิปรายอยู่แต่ว่าก่อนหน้าวันอภิปรายงบมันมีเรื่องรถไฟฟ้าซึ่งดราม่ามันก็เกิดแล้วในระหว่าง
อืม
2-3 วันนี้
อืม
ก็คือเรื่อง ทำไม พรรคประชาชนซึ่ง
อืม
ได้สสในกทมเกือบครบทุกเขต
เกือบครบอ่ะอืม
ขา ดเขตเดียวอ่ะ
อืม
คือได้32อ่ะทำไมถึงยกมือค้านรถไฟตัวนี้รถไฟฟ้าไอ้กฎหมายรฟมซึ่ง
เออ อืม
มันมีผลสำคัญต่อการทำให้เกิด20 บาทตลอดสายได้ทำไมพรรคประชาชนเขา
อืม เออ
ถึงไปยกมือไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
เหตุผลหลักเขาก็อาจจะบอกว่าเป็นเรื่องที่มันทำไมต้องมาสร้างงบเอาภาษีประชาชนมาสร้าง มาลดค่าไฟมาอุดหนุนค่ารถไฟฟ้าให้เหลือ 20 บาทอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่แฟร์กับภาษีของคนทั้งประเทศจริงต้องบอกก่อนว่างบตัวนี้มันเป็นงบที่กฎหมายตัวนี้มันจะเปิดช่องให้ใช้กองทุน
อืม ครับ
ใช่ไหมที่ของรฟม.ได้อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันก็เป็นงบบริหารจัดการภายในของกิจการรถไฟฟ้ากันเองนั่นแหละซึ่งถามว่า
อืม อืม
งบไอ้กองทุนตัวนี้ปกติแล้วมันก็จะดึงเข้ารัฐไหมจะอยู่ในงบประมาณไหมใช่มันก็คือรัฐใช่ไหมเมื่อมันมีกำไรมีอะไรขึ้นมามันก็คือรัฐใช่แต่ว่าตามหลักแล้วเนี่ย มันก็อยู่ที่วิธีคิดอีกเหมือนกันว่า
อืม
วิธีคิดเนี่ยบางรัฐบาลเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นเงินงบประมาณเป็นกำไร
ครับ อืม
รถไฟฟ้ามันมีกำไรมันต้องส่งคืนรัฐแต่บางรัฐบาลเขาก็รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องนี้เป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
เป็นเรื่องสวัสดิการขั้นพื้นฐานเรื่องการเดินทางเป็นสวัสดิการขั้นพื้นฐานเพราะฉะนั้นผลกำไรที่มันมีมาเนี่ยมันควรจะเอามาเติมให้คนเข้าถึง
อืม
รถไฟฟ้าได้อย่างทั่วถึง
อืม
คนจนที่ไม่สามารถขึ้นรถไฟฟ้าได้หรือไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงโครงสร้างขั้นพื้นฐานแบบนี้ควรจะเข้าถึงได้เพราะฉะนั้นเขาก็รู้สึกว่า
อืม
อย่างงานโครงสร้างพื้นฐานเนี้ยมันไม่ควรจะคิดแพง
อืม
นั้น40 บาทค่าเฉลี่ยของมันอยู่ที่ประมาณ37 บาทค่าเดินทางต่อเที่ยว34 บาทเนี่ย
อืม
มันแพงเกินไปมันทำให้ คน ที่ควรจะใช้ได้ประมาณ10 ล้านคนใช้ได้แค่ล้าน2 ล้านคนเนี่ย มันอาจจะ ไม่คุ้มกับ ศักยภาพของการลงทุนเรื่องรถไฟฟ้ามันก็
อืม อืม
มีหลายมิติเนาะ
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันได้บางคนก็รู้สึกว่า แต่ต้องบอกก่อนว่าภาษีจำนวนมากเนี่ย
อืม
มันก็ ไม่ได้แปลว่า คนชนบท เขาได้ใช้เนาะ
อืม
สนามบินอย่างเงี้ยมันก็เป็นโครงสร้างพื้นฐาน
อืม อ่าใช่
คนต่างจังหวัดบางคนไม่เคยได้ใช้
ถูกต้อง
เอาแค่รถไฟราคาถูกๆอย่างเงี้ยรถไฟบ้านเราเนี่ยรถไฟชึกกระฉักถึงกระช่างไม่ถึงกระช่างเนี่ย
อืมอืม
คนจำนวนมากหลายคนก็ไม่เคยได้ใช้
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่มองภาษีแบบตรงไปตรงมาแบบนั้นไม่ได้ว่าเฮ้ยคนต่างจังหวัดไม่ควรจะเอาเงินภาษีมาใช้ให้สำหรับคนกรุงเทพแต่คุณอย่าลืมนะ
อืม
นี่เรากำลังพูดถึงคน10
เออใช่
กว่าล้านคนในกรุงเทพซึ่งมันคือ1ใน5
อืม อืม อืม
1ใน5ของประชากรหรือ1ใน4ด้วยซ้ำของประชากร
ครับ
ซึ่งถามว่าคนเหล่านี้มันก็เป็นกำลังบริโภคเมื่อกำลังบริโภคลดรายจ่ายเขาได้เขาไปเพิ่มรายได้เขาก็จะมีกำลังบริโภคเพิ่มขึ้นบริโภคเพิ่มขึ้นเขาจะไปซื้อสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้นซื้อสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้นมันก็ตกไปสู่มือประชาชนอยู่ดีเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่มุมมองมันอยู่ที่ทฤษฎีในการมอง
อืม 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 ครับ
ก็แค่นั้นนะฮะแต่ถามว่า34
ครับ
บาทสำหรับรถไฟฟ้ามันแพงไปไหมแพงไปแพงเกินกว่าควร
อืม อ่าใช่
จะถูกเรียกว่าสิทธิขั้นพื้นฐานอ่ะ
อืม อืมอืม ให้พี่ชูให้คะแนนสองฝ่ายหน่อยฮะเป็นไงบ้าง
ผมว่า ฝ่ายค้าน ไม่มีประเด็นเรื่องทุจริตจับได้อยู่แล้ว
อืม อืม
ประเด็นไม่มีจังๆอ่ะไม่มีประเด็นมีแต่ตั้งข้อสงสัย
อืม อืม
แล้วงบมันยังไม่เคยใช้อ่ะไปตั้งข้อสงสัยเรื่องทุจริตคงไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ฝ่ายค้านทำการบ้านดีไหม ภายใต้เวลาจำกัดผมคิดว่าฝ่ายค้านก็ถือว่าสอบผ่านเนาะ
อืม
ฝ่ายรัฐบาลตอบได้เคลียร์ไหมผมว่ารัฐมนตรีหลายคนก็ตอบได้เคลียร์แล้วก็พยายามจะตอบได้เคลียร์เนาะแต่ว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้มีประเด็นหวือหวาถามว่า
อืม
ถ้าไม่ได้มองฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลถามว่างบประมาณนี้ออกมาแล้ว ฝ่ายค้านได้สะท้อนไหมว่ามันปรับเปลี่ยนบริบทโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปไหมวิกฤตรับมือกับวิกฤตการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปไหม
อืม อืม
อันนี้มันอาจจะต้องอาศัยคนที่ดูแบบ4 วันจบอะไรอย่างเงี้ยนะผมคิดว่า
อ่าใช่
สสอย่างสส เขาก็แบ่งบางคนเขาก็แบ่งตามกระทรวงแบ่งตามโปรเจกต์เนาะอย่างฝ่ายค้านก็จะวิจารณ์กันตามกระทรวงตาม
อืม
กระทรวงสาธารณสุขมีปัญหาเรื่องอะไรที่เขารู้สึกว่าใช้งบไปไม่เพียงพอแต่ว่าถ้าไปดูของฝ่ายรัฐบาลเนี่ยฝ่ายรัฐบาลที่สสของฝ่ายรัฐบาลอภิปรายเนี่ยเขาก็แยกกันอภิปรายแล้วก็พยายามจะชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลพยายามจะขับเคลื่อนอะไร
อืม อืม
ประเด็นอะไรในกระทรวงสำคัญสำคัญประเด็นอะไรในกระทรวงสำคัญซึ่งถ้าเอาภาพมาต่อจิ๊กซอว์กัน ของสสทุกคนทั้งฝ่ายค้านของรัฐบาลเนี่ยเราอาจจะได้เห็นภาพจริงๆว่าเอาเข้าจริงแล้วแผนทั้งหมดของรัฐบาลหรือผ่านงบประมาณตัวนี้มันจะเดินหน้าไปทางไหน
ครับ อืม อืม
แต่ถามว่ามันเป็นหนักในเรื่องของอะไรที่มันจะสะท้อนกับวิกฤตการณ์อย่างสงครามการค้าอเมริกาหรือไม่ซึ่งยังเกิดความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ไม่เท่าไหร่งบ69 เนี่ยยังไม่เห็นว่ามีการมีรับมือกับวิกฤตอะไรด้วยเป็นเรื่องเป็นราวคือก็จะไปรับจริงๆจะเป็นเรื่องเป็นราวได้ยังไงไอ้งบ
อืม
3.78 แสนล้านเนี่ยนะ
อืม
ไอ้ล้านล้านล้านเนี่ยนะ มันมีงบลงทุนอยู่แค่ 20% แค่นั้นเอง
อ่าใช่
นอกนั้นเป็นเงินเดือนหมดแล้ว เป็นเงินเดือนเป็นเงินจ่ายหนี้หมดแล้วนั้นมันเหลือ
อืม
20% เนี่ยมันแทบจะเรียกได้ว่าเอาไปลงทุนในโครงสร้างในลงทุนในแผนที่เขามีวางไว้อยู่ในกระทรวงต่างๆแค่นั้นมันก็ไม่พอแล้ว
อืม อืม อืม
มันก็ไม่พอแล้วเพราะฉะนั้นผมว่ามันจะต้องไปดูในเรื่องของ ว่ามันจะไปตัดทอนในชั้นวาระ2วาระ3 แล้วเอา
ครับ
ไปกองไว้อยู่ในงบกลางเพื่อจะรับมือกับวิกฤตการณ์อะไรอย่างนั้นอันนั้นอาจจะเห็นได้ชัดกว่าเพราะฉะนั้น
อืม อืม
มันเรื่องของงบนี้สะท้อนการรับมือกับสงครามการค้าหรือไม่ณวาระหนึ่งเรายังไม่เห็นชัดเจนนัก
อืม
แต่วาระ2วาระ3ที่มีการแปรยติ
ครับ
ผมเชื่อว่าสภานี้ทั้งสภาตั้งอยู่บนโจทย์ว่า เราตั้งงบปีนี้ภายใต้สงครามการค้าเพราะฉะนั้นจึงเชื่อว่าวาระ2วาระ3เนี่ยจะมีการแปรยติ
อืม อืม อืม
เพื่อจะเจียดเงินไว้สำหรับรับมือกับสงครามการค้าแน่
ครับ
นั้นต้องดูในวาระ2วาระ3
ครับอภิปรายจบจากนี้ไปพี่งบประมาณ ความเคลื่อนไหวในแวดวงการเมืองจะมีการปรับครม.อะไรยังไงไหมฮะ
ในความเห็นผมเนาะถ้าจะปรับครม.ไม่ได้เป็นผลมาจากการอภิปรายงบโดยตรง
อืม
เพราะว่าการอภิปรายงบมันไม่ใช่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
ใช่ไหมแต่มันปรับเพื่อผ่านการประเมินผลงาน
ครับ อืม
ผ่านการทำให้มัน แข็งแรงขึ้นทำให้มันดูวิ่งดูแข็งดูกระฉับกระเฉงขึ้น
ครับ
หรือเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นอันเนี้ยผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะปรับ
อืม อืม อืม
แต่ปรับแบบนั้นเนี่ย มันก็ตามข่าวว่าจะพี่ชัยจะอยู่ไหมจะรอดไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เดี๋ยวมันก็จะวิเคราะห์กันไปแต่ว่าแต่ละพรรคอ่ะมันมีคนที่โดดเด่นอยู่แล้วล่ะมีเอาคนนี้ออกคนนี้ครับไม่ได้มีนัยยะสำคัญมาก
อ่าใช่ใช่ อ่า อืม
แต่คนที่เขาตั้งคำถามเรื่องปรับครม.เนี่ยเขาตั้งคำถามไปถึงว่าจะมีการปรับกระทรวงหรือปรับพรรคร่วมหรือไม่
เออใช่
เขาตั้งคำถามไปถึงขั้นนั้นปรับกระทรวงหมายความว่าจะดึงมหาดไทยมาอยู่กับมาเพื่อไทยหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วภูมิใจไทยจะเอากระทรวงไหนไป
อืม อืม อืม
อันเนี้ยผมคิดว่าไม่ง่ายนักที่จะเกิด
อืม ครับ
ถ้าจะเกิด มันก็คงจะใช้เวลาอยู่พอสมควร
อืม
ไม่มีคือ พรบงบผมเชื่อว่าไม่ได้เป็นเหตุผลโดยตรงที่จะนำไปสู่การปรับครม.
อืม
และไม่ได้เป็นเหตุผลโดยตรงในการนำไปสู่การปรับพรรคร่วมปรับใหญ่
ครับ อืม
ปรับใหญ่คือสลับเก้าอี้ในพรรคร่วมเลยเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่โดยตรง มันอาจจะต้อง
ครับ
แล้วมันก็อย่าลืมว่ามันจะมีกฎหมายสำคัญเมื่อเปิดสภาในวันที่3กรกฎาคมขึ้น
อืม
ใช่ไหมวาระแรกก็จะมีเรื่องกฎหมายเรื่อง
อืม
Entertainment Complex
ครับ
ตามมาด้วยกฎหมายนิรโทษกรรม
อืม
ทีนี้ ถ้า ในเดือนนี้มีการคุยกันแล้วเห็นด้วยเห็นดีเห็นงามที่จะผลักดัน Entertainment Complex กันไปเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม
แต่ถ้ามันมีวี่แววว่ามันจะหักกันเรื่อง Entertainment Complex อันนี้ก็จะมองไปอีกทางหนึ่งเพราะนั้น
ครับ
ปัจจัยมันอยู่ที่ตัวกฎหมายเรื่อง Entertainment Complex ซึ่งเป็นกฎหมายนโยบายสำคัญของรัฐบาลเพื่อไทยไอ้
อืม อืม
ของพรรคเพื่อไทยดีกว่าหรือของรัฐบาลก็ได้อะ
ครับ อืม
แล้วก็เรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมรวมทั้งกฎหมายอื่นๆแต่ว่าผมคิดว่า โดยสภาพ มันอาจจะยังไม่เห็นวี่แววแบบนั้น
อืม
ชัดเจนนักผ่านการอภิปรายงบครั้งนี้
ครับ อืม
แต่มันจะไปอยู่ในเงื่อนไขกฎหมายเรื่อง Entertainment Complex เสียมากกว่าทีนี้
ครับ
ถามว่าในอภิปรายงบครั้งนี้เราเห็นร่องรอยไหม มันต้องย้อนกลับไปอยู่ 3-4 เหตุการณ์เนาะ
อืม
ก็คือ 1 ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า
เป็นการอภิปรายนายกรัฐมนตรีคนเดียว
คนเดียวอืม
พรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านหลักไม่ได้อภิปรายพรรคภูมิใจไทยด้วย
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
มาครั้งนี้ ไม่เห็นการตั้งคำถาม แบบโจมตีในการอภิปรายงบเนาะ
อืม
กับมหาดไทยมากนัก
อืม
ไม่เห็นการตั้งคำถามกับกระทรวงศึกษาหรือกระทรวงแรงงานของพรรคภูมิใจไทย
อืม
มากนัก
อืม
มีบ้างไม่ใช่ไม่มีเลยนะฮะมีแต่ก็เป็นลักษณะการท้วงติง
อืม
เป็นลักษณะการท้วงติงแต่ไม่ค่อยเห็น เรื่องฮั้วสวซึ่งจริงๆเป็นเรื่องของการได้มาซึ่งอำนาจนิติบัญญัติ
ครับ
ใช่ไหมการได้มาซึ่งสวซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากซึ่งปกติเนี่ยจะต้องเป็นงานของพรรคประชาชนเพราะเขาปักธงว่าเขาจะทำเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่อง
อืม
การลบล้างผลพวงรัฐประหารหรือ
อืม
เรื่องโครงสร้างใหญ่ๆก็ไม่เห็นเขาขยับเรื่องการฮั้วสวเนาะ
ครับ
ฮั้วสวเนี่ยกลายเป็น ภาคประชาชน
อืม
แล้วสื่อ กับสื่อก็พยายามจะปั้นแล้วก็บอกว่ามีเพื่อไทยอยู่เบื้องหลังแต่กลายเป็นว่าพรรคประชาชนเนี่ยไม่ได้ขยับเรื่องนี้เท่าไหร่
อ่า อืม
แล้วพอมาประกอบกับที่คุณอนุทินไปออกรายการ ของคุณสรยุทธ์
ครับ
ก็บอกว่าโอ้ยตอนนี้ใครก็จับมือกับพรรคไหนได้
อืมเออใช่
มันก็เลย มันมีการจะเปลี่ยนแปลง ล็อกที่มันเคยล็อกไว้
อืม
ว่าพรรคประชาชนจะถูกโดดเดี่ยวเนี่ย
อืม
ณวันนี้มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าณวันนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยกำลังใช้พรรคประชาชน
อืม
ในการต่อรองว่ามันมีความเป็นไปได้นะที่พรรคภูมิใจไทยจะไปจับมือกับพรรคประชาชนจัดตั้งรัฐบาล
อืม
ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณอนุทินจะเป็นนายก
อืม
เนื่องจากพรรคประชาชนไม่มีแคนดิเดตเป็นนายกแล้ว
อืม
ฮะ scenario เหตุการณ์แบบนี้ภาพจำลองแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ไหมถามว่ายาก
อืม
ผมก็ยังคิดว่ายากอยู่เพราะว่า อย่าลืมว่าพรรคประชาชนเนี่ย
อืม
แม้ว่าเขาอยากเป็นรัฐบาลแต่เมื่อเขาไม่ได้เป็นนายกทั้งที่เขาได้มีเสียงเป็นพรรคอันดับหนึ่งแล้วก็จะให้คุณอนุทินเป็นเนี่ย มันตอบคำถามประชาชนไม่ได้
อืม
มันตอบคำถามประชาชนไม่ได้คุณมันยิ่งกว่าคุณไปด่าเพื่อไทยตบัดสัตว์แล้วคุณไปร่วมกับภูมิใจไทยนี่มันแปลว่าอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ อืม <laughs> ใช่
มันก็เลยเหตุการณ์แบบนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้น
อืม
มันไม่น่าจะเกิดขึ้นในการปรับครม.หรือการปรับพรรคร่วมหรือการปรับรัฐบาลใหม่ในหลังเหตุการณ์หลังการอภิปรายงบ
อืม อืมก็
แต่ถามว่าเขาใช้พรรคประชาชนในการบอกกับเพื่อไทย
อืม
ส่งสัญญาณกับเพื่อไทยไหม
ครับเออใช่
ว่าเป็นไปได้ไหมเนี่ยอันนี้ใช่แต่ถามว่าเพื่อไทยเขาจะ
อืม อืม
เชื่อในการรับครั้งนี้หรือไม่ผมคิดว่าไม่
อืม
ผมคิดว่าไม่
แต่ต้องอย่าลืมนะก่อนหน้านั้น9ไม่เอา10ไม่เอานะภูมิใจไทยกับประชาชน
อ่าฮะ ใช่ใช่ก็อันเนี้ยมันก็เลยผมก็คิดว่า เอ ยาก
อืม
ถ้ามันจะเกิดมันอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องอย่าลืมนะว่า พรรคภูมิใจไทยอ่ะเขาไม่มีกระแสในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเลยเขาได้ปาร์ตี้ลิสต์ไม่กี่คน
อืม อ่า อืม ครับ
ถูกไหมฮะเขาจะไปได้ในเขตเยอะ
อืม อืม
เขาจะไปได้ในเขตเยอะ ขณะที่พรรคส้มเนี่ย
ครับ
คราวที่แล้วเขาก็ได้เขตเยอะนะ
อ่าใช่
แต่ศักยภาพในการเลือกตั้งครั้งหน้าเขาเนี่ยเขาเชื่อว่าเขาสร้างกระแสได้แต่เขตเขาจะเป็นรองเพราะฉะนั้นเอาเข้าจริงใน
อืม
target เขาหรือกลุ่มเป้าหมายเขาในการรณรงค์หาเสียงเนี่ยของพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาไม่ได้ทับซ้อนกันเท่าไหร่
อืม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 
นึกออกไหม
ครับอืม
มันมีความเป็นไปได้ว่าพรรคภูมิใจไทยก็จะบอกปาร์ตี้ลิสต์ฉันให้เธอเขตเธอเอาให้ฉัน
อ่า อ่า
มันอาจจะเกิดการฮั้วในระดับน้ำเงินกับส้มได้
อืม
ในการเลือกตั้ง 70แต่ผมไม่เชื่อว่าจะเกิดขึ้นหลังอภิปรายงบนะ
อืม อืม
หลังอภิปรายงบเนี่ยผมยังเชื่อว่ารัฐบาลเพื่อไทยอยู่ครบ4ปีแน่ๆแต่การเลือกตั้งปี
ครับ
70 เนี่ยฉากทัศน์ทางการเมืองจะเปลี่ยนไปหรือไม่เนี่ยต้องจับตาแต่ยังไงก็ตาม
อืม
มันก็ไม่ได้แปลว่า มันมีผู้เล่นของในระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาเนี่ยมีผู้เล่นอยู่แค่พรรคการเมืองไงมันมีผู้เล่นอื่นๆอีกซึ่งจะต้องเป็นปัจจัยที่จะต้องนำมาคิดคำนวณด้วย
อืม ครับอืมอ่ะเดี๋ยวรอดูยังต้องอีกต้อง2 ปีนะฮะช่วงนี้ก็ทำงานกันไปก่อน
ครับ
กระตุ้นผลงานอย่างเดียวผมว่าท้ายที่สุดคนจะเลือกไม่เลือกอยู่ที่ผลงานนี่แหละพี่
ครับ ใช่ใช่ใช่ทางรัฐบาลเองก็ต้องรีบเร่งผลงานออกมาให้เป็นรูปธรรมต้องฝ่าขวากหนาม
เออ อืม
จริงๆจั่วหัวผลงานเนี่ยนะเพียบเลยนะ
อืมใช่
เดี๋ยวรอดูว่า2 ปีเนี้ย2 ปีหลังจากนี้เนี่ยมันจะออกมาไหมหวยเกษียณเอ่ยEntertainment
ครับ อืม
Complex เอ่ย
อืม
สารพัดเอ่ยโอดอสอะไรต่างๆบ้านเพื่อคนไทยเอ่ยอะไรต่างๆเนี่ยมันจั่วหัวไว้หมดแล้วล่ะ
อืม ครับ อืม
ไว้หมดละ20 บาทตลอดสายเอ่ยซึ่งคาดว่ากันยายนจะมาทั้งหมดเนี่ยถ้ามันออกมาครบ
ครับ
ออกมาได้เนี่ยมาช้าเนี่ยผมคิดว่า ปี 70 ฉากทัศน์ก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกัน
อืม อ่ะวันนี้หอมปากหอมคอสำหรับการเมืองนะฮะสวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางออนไลน์นะฮะคุณบุษกรคุณจิรายุคุณรัฐเพชรสุธีคุณประมวลคุณมัทุรสคุณสุการคุณยุ้ยคุณเล็ดแดงและก็อีกหลายท่านนะฮะหมดเวลาของ Thailand Connect แล้วนะครับขอบพระคุณพี่ชูมากนะฮะลาคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางออนไลน์กันไปก่อนวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ